สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Three of Wands Seven of Cups เป็นไพ่ Queen ถือเหรียญ ไพ่ Judgment แล้วก็เป็นไพ่ Six of Swords นะครับโอเค เท่าที่ดูนะครับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะมีโอกาสของการหลุดพ้นการปลดปล่อยพลังงานในเรื่องของความเป็น toxic ต่างๆหรือว่าความเป็นปัญหานะครับอะไรที่ดูมีความคิดมากวิตกกังวลอยู่กับสิ่งที่อาจจะยังหาทางออกไม่ได้เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นมีการฟื้นฟูมีการพัฒนามีการ move on กับในเรื่องของปัญหาสิ่งเหล่านั้นได้ดีมากขึ้นนะครับราชินีถือเหรียญเกิดขึ้นคุณอาจจะมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมากขึ้นมีในเรื่องของความรู้สึกที่เขานะครับอาจจะมีพลังงานที่อาจจะมองเห็นตัวเราอ่ะดีขึ้นพัฒนาขึ้นหรือมีความโดดเด่นมากขึ้นก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเริ่มมีการพัฒนาและมีความแบบมีรูปธรรมในเรื่องของความรู้สึกกับความรักได้ดีขึ้นนั่นเองตอนนี้เขาอาจจะค่อนข้างดูมีความเซนซิทีฟกับตัวคุณเหมือนกันนะครับอาจจะต้องให้เวลาในเรื่องของการคิดการตัดสินใจเพราะช่วงเนี้ยเท่าที่ดูคือความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น judgment เกิดขึ้นนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ยจะค่อยๆแบบคลี่คลายและอาจจะดูเห็นทางในเรื่องของการ move ไปข้างหน้านะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสในเรื่องของการพัฒนาการเติบโตในช่วงนี้เขาอาจจะค่อนข้างส่องคุณหนักมากนะครับ Three of Wands กับไพ่ Seven of Cups เหมือนมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะกังวลอาจจะมีความหวงคุณบ้างแหละเลยมีความรู้สึกแบบมองอยู่ห่างๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ส่องเนี่ยอืม ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการที่เขาอาจจะดูเหมือนแบบหวงหวงคุณดูมีความรู้สึกแบบแต่ไม่ได้แสดงออกนะหมายถึงหวงในลักษณะที่ว่าแอบส่องแอบมองอะไรแบบนี้นะครับหรือประมาณนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบเหมือนทำให้ตัวคุณรู้ตัวหรืออาจจะแอบรออะไรบางสิ่งกับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าอาจจะรอคิดในการตัดสินใจว่าอาจต้องการคำตอบหรือต้องการที่จะตัดสินใจอะไรแบบนี้ครับมันแบบเหมือนเขาค่อนข้างว้าวุ่นใจแหละเออประมาณนี้เลยจัดถ้วยนะครับก็เลยอาจจะต้องแบบเหมือน ต้องพึ่งพาในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะมีต่อตัวเราเองอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ มีไพ่ใบนี้คือไพ่ Six of Swords เนี่ยเขาอาจจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็แบบโอเคขึ้นอะไรที่มันดู sensitive อะไรที่มันดูมีความรู้สึกแบบมีความลับความรู้สึกในใจเนี่ยมันก็เริ่มที่จะหลุดพ้นหรือปล่อยวางได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของ คู่ของคุณนะครับเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณเพิ่มเติมกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่าง สามถ้วย สี่ดาบ Judgment มาพร้อมกันเลยนะครับ อัศวินถือไม้ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่คิงถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับโอ้ Devil นะครับ เท่าที่ดูนะครับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษอาจจะมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูมีปัญหาบ้างในเรื่องของความรู้สึกหรืออาจจะมีในเรื่องของการที่เขาอาจจะค่อนข้างแบบโฟกัสกับตัวคุณค่อนข้างเยอะแต่บางทีเขาอาจจะดูเงียบดูนิ่งไปในบางครั้งเหมือนกันนะครับมีไพ่สี่ดาบเนาะหรือว่าเป็นไพ่ Devil มาด้วยสี่ดาบกับ Devil เนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอาจจะดูมีแบบ something wrong บางทีอาจจะดูเหมือนไม่ชัดเจนนะครับอาจจะมีในเรื่องของความรักที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันยังไม่สามารถปลดล็อกได้อย่างเต็มที่แต่เท่าที่ดูคือกำลังจะมีข่าวดีกำลังจะมีการปลดล็อกเกิดขึ้นมีไพ่ judgment ขึ้นมาถึงสองใบแสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะปลดล็อกตรงเนี้ยได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะว่าไพ่ judgment มาสองใบแล้วนะ judgment เนี่ยหมายถึงการหลุดพ้นการปลดปล่อยการเป็นอิสระในเรื่องของอ่าการที่เราอาจจะวิตกกังวลอยู่กับความคิดเหล่านั้นหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่อาจจะวิตกกังวลอยู่กับความรู้สึกในสิ่งที่เขาอาจจะดูไม่ค่อยมั่นใจหรือว่าอาจจะยังดูเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่ความรักนั้นอาจจะยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่มันอาจจะเหมือนกับเขายังไม่ยอมรับในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองแบบทั้งหมดนะครับพูดง่ายๆคือเขาไม่ได้ open ทั้งหมดของสำหรับตัวคุณมันก็เลยอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกแบบกล้ากล้ากลัวกลัวนิดนึงมีความคิดมากมีความวิตกกังวลในเรื่องสิ่งเหล่านี้แต่ว่าเท่าที่ดูคือไม่ว่ายังไงนะ เหมือนถ้าเราอดทนนิ่งเงียบไปสักระยะหนึ่งนะครับค่อยเป็นค่อยไปแบบราชินีถือเหรียญเนี่ยเชื่อว่าชาวเมษลัคนาเมษน่ะจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกในเรื่องของการฟื้นฟูสภาวะจิตใจของเขาได้ดีขึ้นทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอ่อนลงให้กับตัวคุณหรือเขาอาจจะ move on กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นแล้วกลับมาโฟกัสกับตัวคุณดีขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่า judgment ยังไงก็เป็นการหลุดพ้นกับในเรื่องของความรู้สึกทำให้เขาน่ะสามารถที่จะเดินหน้าหรืออ่าเข้าหาคุณได้อย่างเต็มที่หรือมีพละกำลังในเรื่องของการที่อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยไพ่ค่อนข้างที่จะมีโอกาสแนวโน้มของความรักที่ดีเนาะถ้าเราพยายามปลดปล่อยความรู้สึกหรือปล่อยวาง ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วทุกอย่างจะโอเคขึ้นนะครับ ถึงแม้เขาอาจจะนิ่งจะเงียบแต่เราอย่าเพิ่งไปแบบจุดประเด็นว่าแบบเฮ้ยเขามีคนอื่นหรือเปล่าเขาแบบนั้นแบบนี้ไหม ถึงแม้มันจะดูไม่ชัดเจนอย่างไพ่เดวิลก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องแบบใช้เวลาในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการมีเหตุมีผลบ้างก็น่าจะดี เพราะอย่างที่บอกไปถึงแม้เขาจะหายไปแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังคิดหรือคะนึงหาคุณ ยังมีความรู้สึกที่อาจจะยังแบบ ค่อนข้างที่จะแบบยังไม่เป็นตัวของตัวเอง บางครั้งเขาอาจจะยังส่องคุณด้วยซ้ำนะครับ ก็ได้เช่นกันนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีโอกาสของการ move on ได้ดีขึ้นจาก Six of Swords Six of Swords คือหมายถึงการละทิ้งละกันไปนะครับ เดินเดินไปข้างหน้ามากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้ คุณเองนะครับกับเขาอาจจะมีข่าวดีมี ทำให้เขาอาจจะดูเหมือนกับมี passion กับตัวคุณดีมากขึ้น passion คือแรงดึงดูดแรงปรารถนาความรู้สึกที่มีความกระตือรือร้นต่อตัวคุณนะนะครับสามถ้วยเนี่ยหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูมีข่าวดีมีการแบบคิดตัดสินใจหรือมีอะไรที่มันเป็นไปในทางเดียวกันมากขึ้นนะครับเหมือนกับสามถ้วยเนี่ยที่กำลังมีผู้หญิงที่กำลังชูถ้วยขึ้นมาทั้งหมดสามนะครับสามถ้วยมันคือความเฉลิมฉลองความรู้สึกดีๆการเปิดใจการยอมรับในทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่มั่นคงต่อกันนะครับหรือว่าความรักที่มีสิ่งดีๆมอบให้กับกันและกันหรืออาจจะเป็นข่าวดีที่เขาอาจจะโฟกัสกับตัวเราได้มากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับและยังมีไพ่ใบสุดท้ายคือ King ถือถ้วย King ถือถ้วยเนี่ยคือความรู้สึกที่เขาอาจจะยังมีสิ่งที่ยังปล่อยวางไม่ได้เหมือนเขายังมีความรู้สึกที่ยังรักและยังมีความผูกพันมีความรู้สึกที่ยังอ่อนไหวกับความรู้สึกสำหรับตัวคุณนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้ความหนักแน่นความมั่นคงกับเขาเนี่ยจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ดีสำหรับเขาแล้วทำให้เกิดความรู้สึกประทับใจและเขาอาจจะไม่อยากจากคุณไปทำให้เขามีความรู้สึกยังอยากอยู่กับคุณแต่เขาจะ move on จากความรู้สึกที่มันเป็นแบบ ปัญหาหรืออะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่ค้างคาในอดีตเนี่ยเขาจะปลดปล่อยมันได้ทำให้เขามีอิสระแล้วเดินเข้าหาคุณได้ดีขึ้นหรือโฟกัสกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณได้ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนนี้อาจจะยังไม่หวือหวาแต่อย่างน้อยก็สามารถที่จะเคลียร์แล้วก็มีในเรื่องของการที่จะแสดงออกในเรื่องของความสัมพันธ์ได้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ